ถ้าอังกฤษได้แชมป์แจกฟรีรถ หนึ่ง คัน ซื้อผ่อนปิดบัญชีให้คุณเอารถไปฟรีๆใครมาซื้อรถกับเต็นท์มังกรในช่วงบอลยูโรเนี่ยแจกฟรีรถ หนึ่ง คัน กติกาก็คือถ้าอังกฤษได้แชมป์ใครมาซื้อสดเอาเงินสดนั้นคืนไป ผมโอนรถให้ อย่างเช่นว่าซื้อสดในราคา ห้าแสน บาทสมมุตินะผมเอาคืนให้เลย ห้าแสน คุณเอารถไปฟรีๆหรือถ้าใครซื้อผ่อนผมปิดบัญชีให้เลยบอลยูโรเตะตั้งแต่ช่วงไหนนะวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบห้าครับสิบห้ามิถุนายน
จนถึงนัดชิงวันที่เท่าไหร่
สิบสี่กรกฎาคม
สิบสี่กรกฎาคมคือประมาณหนึ่งเดือนนี้ภายในหนึ่งเดือนนี้หนึ่งเดือนนี้เราก็ขายมาประมาณร้อยกว่าคันแล้วเนาะ
ครับ ร้อยคันร้อยกว่าเกือบสองร้อย
อ่านั่นแหละก็คือยังมีโอกาสอีกประมาณครึ่งเดือนไหมอ่าใครมาซื้อตอนช่วงบอลยูโรนะสองพันยี่สิบสี่ไหมบอลยูโรยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่ครับ
อ่าถ้าอังกฤษได้แชมป์ผมจะจับฉลากไลฟ์สดนะจับฉลากถ้าติดชื่อใครที่เคยมาซื้อรถกับผมในเดือนช่วงบอลยูโรเนี่ยติดคนที่ซื้อสดไปเอาเงินคืนให้เลยซื้อผ่อนปิดบัญชีให้เด็กๆก็นั่งเล่นเกมนี้เอาทีมชาติอะไรนี่
อังกฤษครับ
อังกฤษเหรอชอบอังกฤษเหมือนกันเหรอ
ครับ
อ่าทำไมถึงชอบอังกฤษเพราะว่าตอนเด็กๆผมอ่ะ ดูบอลอังกฤษแต่เด็กใช่ไหมดูบอลพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วผมได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศอังกฤษไปดูศึกแดงเดือดต้องขอบคุณธนาคารกรุงศรีที่พาผมกับครอบครัวทั้งครอบครัวเลยนะฟรีทั้งทริปเลยธนาคารกรุงศรีเราส่งยอดให้เขาได้เป้าเขาเลยให้ตั๋วไปเที่ยวฟรีกับผู้บริหารระดับสูงของธนาคารกรุงศรีเลยนะครับอ้าวโอเคถ้าอยากได้ลุ้นได้รถฟรีมาซื้อรถที่เต็นท์มังกรนะแล้วต้องเชียร์อังกฤษด้วยให้ได้แชมป์ถ้าอังกฤษได้แชมป์เอาจับฉลากเลยนะเป็นโปรโมชั่นช่วงบอลยูโร
แจกฟรีรถหนึ่งคันเลยเหรอครับเสี่ย
อ่าใช่ฟรีรถหนึ่งคันแต่เป็นการจับฉลากสำหรับผู้ที่เคยมาซื้อรถกับเต็นท์มังกรในช่วงบอลยูโรเท่านั้นซื้อผ่อนก็ปิดบัญชีให้ซื้อสดคืนเงินให้เอาแจกเลยคันหนึ่งโอเคครับผมอังกฤษต้องได้แชมป์เท่านั้นนะสวัสดีครับ